สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supreya Boonsongkam รหัสนักศึกษา 63313014013 5 อยู่หมู่เรียนที่ 1 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมารีวิวแอป ตัดต่อแอปหนึ่งนะคะ ชื่อแอป lnshot ค่ะ ใช้ตัดต่อรูปภาพหรือว่าวิดีโอก็ได้นะคะ ค่ะ แอปนี้นะคะใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ ค่ะ เราไปดูวิธีการใช้งานของแอปนี้กันได้เลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดเข้าไปในแอปได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นั่นเองค่ะ เราก็สามารถกดตรงคำว่าวิดีโอได้เลยนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ เราก็สามารถเลือกวิดีโอที่เราจะนำไปตัดต่อนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น วิดีโอนี้ค่ะ ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเลือกรูปภาพในการตัดต่อนะคะ เราก็สามารถกดตรงรูปภาพแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราเลือกรูปภาพหรือว่าวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตรงปุ่มเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจัดแต่งวิดีโอได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ค่ะ แอปนี้นะคะเราก็สามารถแทรกเพลงหรือว่าเสียงที่เราอัดไว้นะคะในเครื่องเพื่อนำมาใช้ในการตัดต่อคลิปได้เลยนะคะ และยังสามารถใส่ข้อความได้นะคะ สิ่งที่เราจะพิมพ์ลงไปหรือว่าข้อความอะไรที่เราต้องการพิมพ์ลงไปนะคะ และยังสามารถเลือกสติกเกอร์เพื่อนำมาใส่วิดีโอที่เราจะนำมาตัดต่อนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักหรือว่าความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ พอเราเลือกจัดแต่งวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถบันทึกหรือกดลูกศรด้านบนได้เลยค่ะ ที่ชี้ขึ้นแล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็รอนะคะเพื่อให้แอปนะคะบันทึกข้อมูลลงในเครื่องของเราได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ